ลองดูดิครับอุ้ยติดครับติด ปลาอะไรครับรอดูดิครับปลาอะไร สวยครับสวย นวลจันทร์ครับไซส์ เป้งๆนะครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ตัวแรกของสวัสดีครับวันนี้ช่องตกปลาคนบ้าเย่อนะครับ ก็ พามาตกปลานะครับ ที่คลองธรรมชาตินะครับ ก็ หมายคลองธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนด้านนู้นนะครับ จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้ก็จะอาจจะย้อนแสงนิดๆนะครับ ฝายน้ำล้นครับ ซึ่งในคลิปครั้งก่อนที่ผมลงไปนะครับ ก็อาจจะมี เห็นว่า บริเวณนั้นจะเป็นบริเวณกว้างนะครับ ที่ได้ปลาประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนนี้จะลองมาดูตรงนี้ดูนะครับ ก็ถัดกันขึ้นมาอีกไม่ไกลนะครับ เป็นคลองเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ตั้ง อุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีตอนนี้ก็ใช้ ชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับ ระยะที่ผมใช้ตอนนี้ก็ 4-5 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะ มีปลาให้เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องคนบ้าเย่อครับ ครับ ตอนนี้ก็ไปดูตกปลากันเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ เกือบ4 โมงครับเพิ่งมาถึงมาลองดูนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับ ว่าจะมีได้ปลามั่งหรือเปล่านะครับ ก็รอดูนะครับ เพราะเป็นหมายธรรมชาตินะครับ เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ก็ แล้วแต่ปลานะครับ ถ้ามีปลาเข้าก็ได้ปลานะครับ ก็ ตอนนี้ผมตก คันชิงหลิวนะครับ ระยะ 54 นะครับ ตกไม้ตายนะครับ พื้นๆนะครับ ไม้ตายของผม มาอุ้ยหลุดครับ ตัวแรกหลุดไปแล้ว เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ว่าจะมีไหม มีตัวแรกมาสะกิดแล้วครับ สะกิดแล้ว บางคนที่ไม่เคยตกปลานะครับ อาจจะถามว่าเอ๊ะเชือกนี้ไว้ทำอะไรก็คือเชือก safety นะครับ เชือก safety ไว้เวลาเจอของใหญ่ จะได้ช่วยได้ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มาแล้วครับตะเพียนแต้มแรกครับ แต้มแรกนะครับก็ ไซส์สวยอยู่นะครับเดี๋ยวเก็บก่อน ปลาหมานครับเก็บ เราชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่านะครับ ว่าจะมีตอนนี้ได้แต้มแรกนะครับ จะมี แต้มที่สองตามมาไหม บรรยากาศตอนประมาณ4 โมงนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยครับท้องฟ้าจะครึ้มๆ ฝน เหมือนฝนจะตกนะครับคืนนี้เหมือนฝนจะตก มันไม่กินนะครับมันเพิ่งเล่นนะครับ โดนอีกแล้วครับ ตัว ปลาตะเพียนตัวนี้ไซส์จ้อยนะครับ โดนอีกตัวครับแต่ตอนนี้ เป็นแผลนะครับก็ ตัวนี้เป็นแผลนะครับแล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับก็เดี๋ยวปล่อย ให้โตก่อนค่อยมาใหม่ โดนครับโดน ตะเพียนนะครับ สวย โดนครับตะเพียนไซส์สวยอยู่นะครับ ก็กลับนะครับนิด ไซส์4 นิ้ว เหมือนมีปลากำลังกินเหยื่อแต่ตอนนี้เงียบไปแล้วครับ ลองดูดิครับอุ้ยติดครับติด ปลาอะไรครับรอดูดิครับปลาอะไรอุ้ย สวยครับสวย ปลาครับ ไม่ยอมโผล่หน้านะ มันไม่ยอมครับมันไม่ยอม ยี่สกนะครับ ยี่สก ปลาไม่ยอมครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นวลจันทร์ครับไม่ใช่ยี่สก รอดูนะเพื่อน ปุ๊บปุ๊บ ดูครับนวลจันทร์ไซส์ นวลจันทร์ครับไซส์ เป้งๆนะครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ตัวแรกของที่นี่ครับโทฟี่ แล้ว ตัวอะไรครับไซส์สวยไหมครับ ได้แล้วไม่ทัน ตะเพียนนะครับไซส์โอ้โหมันก็เลือกเลย หนึ่งแต้มนะครับ ก็ตัวสวยอยู่นะ ครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอส่งงานก่อนนะครับ ก็วันนี้ ครับผม ก็วันนี้ก็ขอส่ง ผลงานนะครับวันนี้ก็มีโทฟี่หนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น ปลา กลัวฝนนะครับตอนนี้กลัวฝนก็เลยรีบหน่อยเพราะว่าดูท้องฟ้าเป็นใจมืดๆมาแล้ว ก็เดี๋ยวนี่ครับ ก็วันนี้ ก็จะมี โทฟี่หนึ่งตัวนะครับเป็น นวลจันทร์นะครับนวลจันทร์ไซส์ก็ สวยๆนะครับก็จะเป็นนวลจันทร์ ส่วนวันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ว่าจะไปคลองไหนของ พนัสนิคมอีกนะครับก็ ฝากติดตามด้วยครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับบรรยากาศต้องมีซ้ำครับหมายนี้ต้องมีซ้ำ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ